นี้ครับ
ก็คนในคนเก่งนะครับวันนี้ เราจะว่าซ้อมมังกรครับพยายามมังกรกันนะ ใครรู้ว่าดวงตกนะครับวันนี้เอาอังเปาใส่ปากสิงโตให้สิงโตคลายทุกข์คลายโศกให้
อ่างเปาอ่างเปาเตรียมยัง
บอกเหมยนะครับวันนี้
พิชิต
ดูน้องหนุ่มน้องไนท์
ซองอ่างเปาเตรียมยัง
ตัดเต็มไม่แน่นอนครับวันนี้ไม่
อ๋อครับผมอ๋อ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 วันนี้เจ้าของ รีสอร์ทเป็นคนออกเองเอาเอาได้ได้ขอบคุณมาก แม่ใจดีจริงๆอาจารย์สมพงษ์มหาราชนะครับ
จากน้อยก็มาอำเภอท่าข้ามใจดีนะครับ
อ่าก็ขนาดเขา
น่ารักครับ
เขาต่อบอกกับเขาสองพันสองเขาต่อแปดร้อยก็ยังเอาเลยอ่ะ
ข้ามแล้วก็ แจกเงิน
<laughs> ใจดีหายไหนได้
ขอบคุณมากครับ กรรมการก็น่ารักสวยและใจดีครับดูแล
มาดูนะครับลิเกหนุ่มสาวนะครับ
ให้กินน้ำกินฟรีครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
แชมป์จาก
ชวน จุดจีนนครสวรรค์ครับ
ตะบาถิ่นนะครับพิจิตรครับนะ
สามถึงสิบสี่นะครับนครสวรรค์บ้านเราปีนี้นะครับนครบ้านผมเองนะครับนครสวรรค์บ้านน้ำโพนะครับ
อ่า เป็นลิเกลูกหลานของ
แห่กันคืนสิบสองนะครับแห่วันสิบสามครับปีนี้ครับจัดยิ่งใหญ่นะครับ
พวกเราบ้านใกล้เรือนเคียงกันนี่นะครับนะ
แสดงนี้เสร็จเราก็ ตีไปเล่นมหาสารคามต่อนะครับแล้วก็ต่อด้วย
อันนี้เป็นการถ่ายวิดีโอนะครับนะเป็น
ไม่ได้กลับบ้านครับไปเรื่อยๆครับทีมงาน
ข่าวท้องถิ่นนะครับเดี๋ยวได้ออก
อยู่ถึง สิ้นเดือนเลยครับ
นะครับได้ออกทีวีนะครับว่า
บ้าน จบที่สุรินทร์นะครับ
วันนี้พี่น้องชาวท่าข้ามเราได้จัดงาน
นี้ก็งานใหญ่ เดินสายงานนี้
นะครับสืบสานประเพณีศาลเจ้าพ่อ
ได้หลายทีมงานเข้ามาช่วยกันครับ
ปึงเทากงมา นะครับแป๊กกงนะครับ
งานเฮียโอ๊ตนะครับมังกรลอยฟ้านะครับ
และเจ้าพ่อธรรมยาเจ้าพ่อเขาช่องลมนะครับพร้อมทั้ง
เฉพาะแห่งเสียง
อัญเชิญองค์เทพยดาฟ้าดินนะครับนะ
มีเสียง มากครับมาเองครับวันนี้เล่นจะบอกให้ดูครับ
องค์เทพดาฟ้าดินนะครับ
ใช้ Google ได้ครับจากอึ้งพึ่งเขียวครับ
สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลนะครับนะ
โออุยครับแมนครับ ครูเจหรือน้องเจเจ
ก็
อาจารย์ยิ้ม
อ่า
ออกมาแล้วนะครับ
ก็ขอเชิญเลยนะครับขอเชิญเลย
หลายรายการครับคนนี้ครับเดี๋ยวดูครับลูกชายครับ
เนี่ยต้องไฟตรงนี้ดวงอ่ะระเบิดเออวันนี้ไฟดวง จะสวย
ได้วันนี้ ไปกับเจทำอะไรบนกระบอกครับแต่ดีบัวทำอะไรบนกระบอกไม่ท่าลงไม่ธรรมดาแน่นอนครับรับประกันได้เลยพอปีแล้วเราไม่มีมาครับท่าลง เดี๋ยวไทยก็มาปีที่สองติดต่อครับโตขึ้น มาดูท่ากันด้านบนกระบอกได้ครับวันนี้เชิญครับเข้ามาใกล้ได้คนดูครับ ได้คนหลังจะเห็นนะครับเข้ามาใกล้ได้อีกแป๊บเดียวครับ
ตอนนี้ก็เชิญมานะครับนะตอนนี้ก็สดู
เก็บตัวต่อด้วย ลูกโป่งเสียครับสิงโตกระโดดครับ
ดูลิเกกันไปก่อนนะครับแล้วอีกสักครู่หนึ่ง
จะคลายทุกข์คลายโศกให้ครับ
เดี๋ยวด้านโน้นจะเป็นมังกร
ใครโชค มีลาภหรือ
นะครับอ่า
โชคไม่ดีครับก็ใส่
จะเป็นมังกร
ทางความใส่ปากสิงโตบนเสาลงเหมยได้นะครับเพราะว่ามีต่อเงินต่อทองต่อโชคต่อลาภครับ
นะ จะเป็นมังกรนะครับอ่า
มีทีมงานครับคอย ดูแลให้ครับเด็กกุ้งใส่ อังเปาใส่ฝาสิงโตได้นะครับ ใจรอ
วันนี้ ลูกศิษย์พ่อแก่สวยๆทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ คนไหนพระเอกเนี่ยคนหน้าข้างหน้าเนี่ยพระเอก ได้ป่ะ พระเอกอ๋อเหรอ อ๋อ พระเอกตอนเด็กอ๋อเล่นลำไยไอ้นั่นเนี่ย อ๋อครับ วันนี้ลูกสาวพ่อแก่นะครับนะฮะพ่อแก่สวยๆทั้งนั้นนะครับอ่า ก็คือครูเพชรฉลูกันนะครับนะเป็นครูหลักครูใหญ่ของ
ทีมงานน้องสิงโตมังกรครับที่อยู่ข้างนอกนะครับเรียกเตรียมเข้ามาได้เลยนะครับ
ศิลปินนะครับ เพราะว่า ก่อนจะมานี่ก็ต้องไหว้พ่อแก่ก่อนนะครับนะ
ไม่เกิน ห้านาทีสิบนาที การแสดงนะครับผม
ต้องมีพ่อแก่มีครูบาอาจารย์นะครับอ่า
เดี๋ยวทีมงานนะครับ save โต๊ะเลยครับ
ถ่ายรูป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 กำนัน
นะครับ ขอเสียงตบมือให้คณะกรรมการ
อ่า
ทุกท่านเลยครับคนดูครับ
อ่าตบแก่ตบมือหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใครตบมือขอถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ
ขอบคุณท่านทุกท่านนะครับ
อ่า ใครไม่ตบขอถูกสองตัว
วันนี้ถูกหวยต้องมา หวย วันหนึ่งท่าข้ามแน่วันหนึ่ง
รับพร เอาไม้เอาไม้หน่อยครับรับพรจะได้คนที่มาในงานจะได้รู้ทั่วๆ เอายกมือไหว้ทุกคนนะครับรับพรทุกคนเลยนะครับ
สาธุครับ
มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองเสริมสร้างบารมีการงานก้าวหน้าโชคดีมีชัยอายุมั่นขวัญยืนเฮงเฮงรวยรวยรวยแล้วสุขภาพแข็งแรงนะคะการค้ารุ่งเรืองค่ะ
ครับ
ทุกคนเลยนะคะ
ครับ ทีมงานครับ
อ่า
ขอมาเตรียมที่โต๊ะลงมือนะครับผม
อำเภออยู่อำเภออยู่อำเภออยู่
กำลังใจเข้ามาเต็มที่แล้วครับ
ฮะยังเหรอ
คนดูอยากจะชมแล้วครับ
ไม่เข้าไม่เข้าแถวดิไม่เข้า ตำบลครับตำบลครับตำบลท่าข้ามอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผมเลยอ่ามามานี่
ดูความน่ารักครับของพญารัตสีนะครับ ดูน้องหนุ่มน้องไนท์ครับ เดี๋ยวดูสปีดเลยครับวันนี้
ขอให้อำเภอ
ทีมงานครับขอ
ท่าข้าม
standby ที่โต๊ะทุกคนนะครับ
กรรมการทุกคนมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองเสริมสร้างบารมี
ลูกลายครับเตรียมครับ ขอความร่วมมือด้วยครับมีการ save ด้วยนะครับ
การงานก้าวหน้า
พวกเราลงมาหลายจังหวัดแล้วครับอาจจะเหนื่อยล้ามากแต่เราก็ได้พักผ่อนเต็มที่ครับ
โชคดีมีชัยอายุมั่นขวัญยืนเฮงเฮงรวยรวยรวยแล้วสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนการค้ารุ่งเรืองทุกคนเลยนะคะ
ต้องมาลงมาแสดงที่ แก่นท่าข้ามมานะครับแล้วก็มาต่อเลยครับ
มั่งมีสีสุขตลอดปีค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะมา